อ่าเอาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เราก็จะมาต่อกันเลยนะฮะสำหรับ Cry of Fear ตอนที่ สาม ของรายการเรานะฮะ ซึ่งวันนี้ก็ โอ้ ผ่านไปแล้ว อ้าว What the ไม่ที่รักฉัน ฉัน ฉันฉันว่าฉันจัดการนายไปแล้วนะ ไม่เอานะพวก ไม่ไม่ไม่นะไม่นะไม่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  เดี๋ยวมันแหลกอะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนมันแหลกๆนะเนี่ย เฮ้ ฉันรู้หมดแล้ว ตรงนี้มีสลิง โอ้ย มันแหลกมันมันแหลกอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ frame rate มันตกตก frame rate มันตกอะไรตรงนี้ ไม่ต้องมาหลอกข้าให้ยาก ไม่ต้องมาหลอกข้า ข้ารู้ ข้าเห็น ทำไมมอนมันสับโอ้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 เอาเอาเอาเฮ้ย มันแหลกอะไรวะ เดี๋ยวนะ What อ่า เออ โอเค โอเค ฮะ เฮ้เฮ้เฮ้รู้แล้วนะข้าผ่านเจ้ามันแล้ว ทำไมมอนต้องมาใหม่แล้วฮะ ข้าก็ไม่รู้ แต่ข้าจัดการพวกเจ้าได้ ฮ่าฮ่า เออ โอเค ไปเลย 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 ไปเลยนะฮะ รีบไปให้ไกลจากที่นี่เลยนะฮะ โอเค ที่นี่ก็ โอ้ Help me please help they are coming I'm inside apartment hurry อ้าว พระเจ้า แล้วจะมาขอตูทำไมเนี่ย ฉันก็แค่โลลิคอนที่ผ่านทางมาเท่านั้นแหละ ทำไมต้องอ่ะ เออ อ่า ทำอะไรคันคานอยู่นี่มีตัวอะไรโผล่มานี่มีร้องนะ เอาล่ะครับ ทำไมเราต้องไปช่วยคนนะฮะ ไซมอน นายเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือไง นายคิดว่าตัวเองเป็นใครกันน่ะฮึ นายก็แค่ไอเด็กใส่ฮู้ดที่ผ่านทางมาเท่านั้นแหละ เอาปีนบันไดแบบนี้ ปีนแบบไม่สิ โอ้ย ตกใจหมดนึกว่าหันไปมองอะไร ให้เข้าเหรอ โอ้โห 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 Let's this place doesn't feel like ที่นี้มันทำให้ฉันรู้สึกเออแบบไม่ธรรมดาเลยนะ ก็มันก็ไม่ธรรมดา อ้าว I need to go for จะไปทำไมเรา โว้ย แทนที่จะรีบๆหนี อ๋อ phone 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 person on phone phone เข้าไม่ได้อพาร์ตเมนต์ โอ้พระเจ้า เฮ้ย กระดาษอะไรอ่ะ My Secret Note หนึ่ง สาม Little Kitty มีเด็กสามคนเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ Said first พูดกับเด็กคนแรกกลับบ้านอะไรนะเด็กคนแรกพูดอ่ะ หรือว่ามันพูดกับเด็กคนแรกเอ้ยอะไรยังไง ผมก็ไม่ได้ค่อยเก่งอังกฤษอยู่แล้วนะ Let's go home before รีบกลับบ้านก่อนจะมืด The first two when they merry way home the third day อ้าว เด็กคนที่สามแม่งเล่นอยู่คนเดียว Come here little child come to me the bush มีเสียงกระซิบ โอ้โห They say crusader Q ฮะ My secret note พระเจ้าอะไรวะ Q อะไร โอ้ โอ้ please อุ้ย เข้าได้ครับ อุ้ย อุ้ย มี save อุ้ย อุ้ย save เลย save เลยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะฮะ โอเคครับ save save ให้หมดเลยนะฮะ save ให้หมดครับ save ให้หมดครับผม save ให้หมดครับ save ให้หมดครับ โอเคนะฮะ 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 ก็ก็ก็ปลอดภัยดีป่ะ อุ้ย เสียงอะไรวะ อุ้ย โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย เด็ก เด็กเพศคู่ โอ้โห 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 โอเคครับ โอเคนะ โอเคนะ มีอีกเปล่าวะ โอ้ Surprise motherfucker พอแค่นี้ได้ไหมเนี่ย เกมนี้ก็ไม่ได้อยากจะเล่นอยู่แล้วนะ ขอ ขอพอเถอะครับนะหุ้ยคอม คอมที่รักมากับฉันเถอะทำไมฉันตีนายมาไม่ได้เหมือน Left four Dead อะถ้าเป็น Left four Dead นี่ผมจะตีมันแล้วก็กอดมันไปตามทางนะ โอเคเราต้องหาอะไรพูด พูด พูดแก้ แก้เหงานะ แก้ขัดไปก่อน Oh please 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 ห้องครัวคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะ Oh please Oh ขอพอแค่นี้นะครับ save เลยเพื่อความปลอดภัย โอเคนะ <sighs> Oh god damn it. Oh God, please tell me what the fuck is that? Oh God, help me please. Oh, stop this. God. Oh fucking holy shit man. I Oh ผมจะไม่เล่นเกมนี้อีกแล้วนะ ด้วยคำสาบานด้วยเกียรติของโลลิคอนชายนะฮะ ครับ สวัสดีครับ